สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซโค้งเก่งหลังเกมเดี๋ยวสรุปผลการแข่งขันของช้าง เอฟ เอ คัพในรอบแปดทีมสุดท้ายเราได้สี่ทีมเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับถือว่าน่าสนใจมากๆเพราะว่ามียักษ์ใหญ่ที่ต้องลุ้นแชมป์ในรายการนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับควรจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ด้วยแต่ดันตกรอบเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ทุกคู่ทุกประตูและก็คอมเมนต์หลังเกมที่สำคัญนะครับแถมทีมชาติไทยให้ด้วยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีชิงแชมป์อาเซียนลงเล่นนัดแรกพบกับทางสิงคโปร์โอกาสของเราเป็นอย่างไรกันบ้างก็เดี๋ยวคอมเมนต์พูดคุยกันและสิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่าของจริงจะต้องไปลุ้นในการเจอกับเวียดนามแต่สิ่งที่เราก้าวข้ามสำหรับน้องๆก็คือความกล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าเล่นพร้อมกับสถานการณ์ที่ตกเป็นรองเราสามารถเอาตัวรอดได้ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวฟังไปพร้อมๆกันกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube สำหรับคนที่เพิ่งจะมาติดตามคิดไซด์โค้งและรู้จักกับเรานะครับ YouTube กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ก้าวเข้าสู่ สองแสน Subscribe ไปพร้อมๆกับเราส่วน Facebook ก็กดไลค์กดแชร์ให้กับคอนเทนต์ของผมทุกรูปแบบนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามมากๆเลยแล้วก็หลังจากนี้เราควรจะมีกิจกรรมมาร่วมสนุกแล้วก็มีของแจกให้คุณผู้ชมแน่นอนนะครับเริ่มจะมีผู้สนับสนุนใจดีเข้ามาพูดคุยกับเราหลายคนแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่เห็นคุณค่าของการทำคอนเทนต์ของเราอ้าวไปดูเกมกันก่อนช้าง เอฟ เอ คัพในรอบแปดทีมสุดท้ายไล่เรียงไปตามเวลาการแข่งขันกันเลยครับผมขอเริ่มต้นที่คู่ของอุทัยธานีกันก่อนครับเป็นจอมล้มยักษ์จากไทยลีกสามที่ชนะเมืองทองมาในรอบสิบหกทีมสุดท้ายก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของนครราชสีมาที่แพ้ในลีกมาสามนัดติดแล้วแต่ก็ต้องการลุ้นเข้ารอบรองในถ้วยใบนี้เพื่อเรียกความมั่นใจจึงใส่ผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามเต็มพิกัดเลยและสุดท้ายครับก็กลายเป็นทีมเยือนที่สมหวังแม้ว่าจะเป็นรองในเรื่องของรูปเกมและก็โอกาสในการเข้าทำแต่มาเน้นลูกตั้งเตะจนมาสำเร็จในช่วงท้ายเกมนาที แปดสิบหก จากฟรีคิกของนฤพลอารมณ์สวัสดิ์ที่เปิดอ้อมแนวรับและเป็นชาลีคาฟกองหลังเติมขึ้นมาชาร์จบอลแบบไม่ต้องจับเลยนะครับเข้าไปลูกนี้ก็กลายเป็นประตูชัยให้ทัพแมวเอาชนะ หนึ่งศูนย์ เอาจริงๆนะครับอุทัยธานีเนี่ยไม่มีตัวต่างชาติลงเล่นทั้งตัวจริงและก็ตัวสำรองโดริคาโดซานโตสเนี่ยติดโทษแบนส่วนที่เหลือก็เจ็บกันหมดแต่ก็ยังไม่วายเกือบจะฟาดทีมไทยลีกอีกแล้วซึ่งถ้าเกิดว่าคมพออาจจะเป็นผู้ชนะได้เลยนะครับเพราะมีโอกาสหลายครั้งจริงๆแต่ว่ายิงไม่เข้า การเข้าถึงรอบ แปด ทีม มุมมองผมถือว่ารู้รสชาติเรียบร้อยครับ หลังจากนี้ก็เหลืออีกใบหนึ่งคือ ริโวลีกครับ ไปลุ้นเอาเลยครับ รอบ แปด ทีม บุกเยือนรังต่อพิฆาต พีที ประจวบผมเชื่อว่าทีมของโค้ชเทิด เทิดศักดิ์ใจมั่นต้องสร้างความสนุกต่อเนื่องแน่นอน ส่วนทัพสวัสด์แคทนะครับ นึกว่าจะลากยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีซะแล้ว รูปเกมเนี่ยอาจจะไม่โดนใจสาวกแมว แต่ควรจะยินดีกับทางโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้น และก็ทีมงานหลังจากสร้างประวัติศาสตร์เล็กๆด้วยการพาโคราชผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของช้าง เอฟ เอ คัพเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร จากนี้ก็สนุกแล้วครับ มาถึงจุดนี้แมวสวาทสู้เท่าที่มี บอลลีกยังไม่ปลอดภัย สาม เกมต่อไปก็หนักทั้งนั้น แต่บอลถ้วยหลุดมาถึงรอบตัดเชือก สี่ ทีมสุดท้ายก็ขอลุ้นทั้งอยู่รอดบนลีกและไปถึงแชมป์บอลถ้วยสักครั้งก็คงไม่มีใครว่าอะไรนะครับ คู่ต่อมาสุพรรณบุรีทีมในโซนท้ายตารางของลีกสูงสุดก็ดวลกับสงขลา เอฟ ซี จากไทยลีก สาม ซึ่งเริ่มเกมไปแค่ สิบสี่ นาที ดานิโล อาเวสก็ชาร์จลูกเปิดของธนาเศรษฐ์สุจริตที่เปิดมาจากด้านข้างได้อย่างถูกที่ถูกเวลาจริงๆ ให้ทีมขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากนั้นก็เกือบได้ลูกสองหลายครั้งนะครับ ทั้งในนาทีที่ สี่สิบเอ็ด ที่ลอซิมี่คาราบูเอไหลไปให้กับจักริดเวชพิรมยิงโดนบอลไม่เต็มแต่ว่ามันยังย้อยไปชนเสา รวมถึงครึ่งหลังนาที หกสิบสอง ที่จองฮันชอนกองหลังเติมขึ้นมามงชนคานก่อนจะถูกจับฟาวล์และก็ลูกโต้กลับที่วิลเลียมเอริเก้จ่ายให้กับดานิโลอาเวสแตะหนีแนวรับของสงขลาแต่ดันยิงบอลไปชนคานทำให้หมดเวลาสุพรรณบุรีนั้นบุกชนะสงขลาแค่ หนึ่งศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของช้าง เอฟ เอ คัพอีกครั้งนับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ช้างศึกยุทธถีเนี่ยมีการ rotation เพียงบางตำแหน่งนะครับแต่ต่างชาติแกนหลัก สี่ คนยังลงกันครบเรียกได้ว่าอเดบโยกาเรโบไม่หวั่นเรื่องในลีกขอจัดเต็มบอลถ้วยเพราะว่าทำบอลสุพรรณมาหลายปีโดนแฟนบอลไล่ยังไงก็ไม่สนขอไปถึงแชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพสักครั้งเพื่อให้สาวกมีความสุขเท่ากับว่ามาถึงตรงนี้สุพรรณบุรีนะครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศอีกครั้งในรอบ แปด ปีต่อจากครั้งล่าสุดที่เคยทำได้ในปี สองพันสิบสี่ ส่วนสงขลาผู้มาเยือนจากไทยลีก สาม ยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีนักเพราะว่าหล่นไปอยู่อันดับสองของลีกพวกเขาจึงเลือกโฟกัสการเลื่อนชั้นมากกว่าก็ทำให้เกมนี้มีแข้งสำรองลงสนามเกือบยกทีมและไม่มีตัวต่างชาติลงสนามเลยแม้แต่คนเดียวถึงแม้ว่าคุณภาพของนักเตะจะห่างกันอยู่แต่ผมมองนะครับว่าสู้อย่างสมศักดิ์ศรีครับมาถึงจุดนี้ถือว่าควรชื่นชมและก็ขอให้โชคดีกับการได้ตั๋วเพลย์ออฟไทยลีก สาม อย่างที่หวังเอาไว้ด้วยจากนั้นไปดูโปลิสเทโรครับพบกับ บีจี ปทุมกันบ้างโดยเจ้าบ้านเนี่ยขนตัวหลักลงเต็มสูบหวังจะเข้ารอบหลังรอบ สิบหก ทีมก็เพิ่งจะล้มแบงคอกมาส่วนทีมเยือนพักแข้งหลักหลายคนซึ่งจุดเปลี่ยนของเกมนี้นาที หกสิบ ครับจริงๆเกมมันก็สูสีกันนะครับและดูเทโรจะดีกว่านิดๆด้วยเพราะว่าขนตัวหลักกะว่าจะเอาชนะ บี จี ในบ้านเลยและ บี จี เนี่ยมาเหลือ สิบ คนครับฉัตรมงคลทองคีรีไปดึงเอกชัยสำเรผู้ตัดสินเนี่ยวิ่งมาแจกเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกทันทีก่อนจะต้องยืดเยื้อครับเพราะว่าจบ เก้าสิบ นาทีเนี่ยกินกันไม่ลงมาต่อเวลาสู้กันสนุกและนาทีที่หนึ่งร้อยแปดกลายเป็นเทโรที่มาขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากการเปิดบอลของเอกชัยให้กับเอวันโดรปาลิสตา โขกกดลงพื้นกระดอนเสียบมุมไม่เหลือครับและจากนั้นนาทีหนึ่งร้อยสิบแปด บี จี มาเหลือเก้าคนอีกเมื่อสุบัญญาไปหวดใส่เอวันโรเพื่อตัดเกมไม่ให้สวนกลับผู้ตัดสินให้ใบแดงทันทีและจบเกมโปลิสเทโรพลิกชนะ บี จี ไป หนึ่งศูนย์ ก็เป็นเกมที่สนุกจริงๆนะครับโปลิสเทโรของทางโค้ชอ้นรังสรรค์เจอ บี จี ปทุมทีไรเนี่ยสร้างความป่วนใจให้กับทางเฮียง้วนสุรชัยจตุรพัทรพงศ์ค่ายกระต่ายทุกทีครับเท่ากับว่าเทโรเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบรองอีกครั้งในรอบ สิบสาม ปีหลังจากครั้งล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นในปี สองพันเก้า ครับที่เคยผ่านเข้าถึงรอบชิงในยุคของทางโค้ชแบนทศตวรรษศรีปานก่อนจะแพ้ให้ท่าเรือของทางโค้ชเตี้ยไปได้เพียงแค่รองแชมป์ทำไปเล่นไปนะครับจากทีมรองบอลและก็จากทรงบอลรวมถึงตัวผู้เล่นณเวลานี้เก๋าผสมสดของมังกรโล่เงินเนี่ยอาจจะไปถึงรอบชิงเหมือนปี สองพันเก้า ก็เป็นไปได้ครับและถ้าเกิดเข้าชิงจริงๆก็เชื่อว่าสาวกเทโรรุ่นเก่ารุ่นเดอะจะกลับมา reunion ได้พบกันที่สนามแน่ๆเพราะว่าส่วนใหญ่โค้ชที่พาทีมประสบความสำเร็จในช่วงที่ยากลำบากจะเป็นโค้ชไทยที่เป็นอดีตนักเตะของเทโรสมัยเป็นมังกรไฟทั้งนั้นแหละครับส่วน บี จี ปทุมเป็นเกมที่น่าผิดหวังที่สุดของฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้เล่นไม่ได้ตามแผนที่วางไว้และก็เห็นได้ชัดว่าคู่แข่งรู้ทางและปิดตายอิกซานฟันดี้กองหน้าตัวความหวังชาวสิงคโปร์แล้วแน่นอนครับฝ่ายบริหารคาดหวังไว้สูงกับบอลถ้วยรายการนี้เพราะว่าเคยได้เข้าชิงสองหนและเคยเป็นแชมป์มาแล้วหนึ่งสมัยแต่เมื่อไปไม่ถึงเป้ามาถึงจุดนี้ก็ต้องมองปัจจุบันครับศึกไทยลีกในฐานะแชมป์เก่าตามทฤษฎียังพอมีลุ้นแต่ปฏิบัติต้องหลายเงื่อนไขต้องล่ากันอีกยาวฉะนั้นบอลถ้วยลีกครับที่อยู่ในเส้นทางรอบแปดทีมสุดท้ายและยังไม่เคยจารึกชื่อ บี จี ปทุมในถ้วยแชมป์ใกล้สุดก็คือเล่นรอบชิงแต่แพ้หมดทางเลือกนะครับทัพเดอะแรบบิทต้องไปให้ถึงเป้าหมายคือแชมป์ให้ได้ไม่งั้นถือว่าฤดูกาลนี้ล้มเหลวครับคู่สุดท้ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดช้างอารีนาโดนกับหนองบัวพิชยะทีมน้องใหม่ไทยลีกที่เล่นกับทีมใหญ่ได้ดีจริงๆโดยปราสาทสายฟ้านะครับขาดเรบินซูราก้าที่ติดโทษแบนนอกนั้นก็เต็มสูบส่วนพญาไก่ชนก็ชุดใหญ่เหมือนกันแต่ผลปรากฏว่านัดนี้เป็นเจ้าบ้านที่ด่านหน้าถล่มโชว์ความดุดันแต่จุดเปลี่ยนของเกมก็อาจจะมาจากจังหวะนี้แหละครับนาทีที่สี่บุรีรัมย์เนี่ยได้จุดโทษซึ่งไมคอนมาเกวสถูกสถาพรแดงสีทำฟาวล์นอกเขตโทษแต่ไลน์แมนดันบอกว่าในเขตแล้วไม่มี วี เอ อาร์ ก็ต้องว่ากันตามนั้นและเป็นโจทานโบลิงกิสังหารเข้าไปไม่พลาดจากนั้นลูกสองก็เกือบมานาที ยี่สิบห้า นฤบดินทร์วีรวัฒน์โนโดมเติมขึ้นมาก่อนเปิดยัดให้กับโบลิงกิวิ่งชาร์จแต่บอลเนี่ยไปชนคานก่อนที่นาที สามสิบห้า จะขึ้นนำ สองศูนย์ จนได้จากลูกมงเสยของรัตนากรใหม่คามิจากลูกเตะมุมของอายุมาซีกาครึ่งหลังนาที ห้าสิบเจ็ด ทิ้งห่าง สามศูนย์ ด้วยครับธีรทรบุญมาทันชิปบอลอย่างเหนือชั้นให้กับโบลิงกิพักอกก่อนจะซัดเข้าไปจ่อๆแต่นาที หกสิบหก มามูตัวสำรองของหนองบัวจ่ายบอลฉลับผู้เล่นของเจ้าถิ่นกลายเป็นดีครับไปตั้งให้กับบารอสทาเดลี่วิ่งสอดขึ้นไปยิงสวนตัวของศิวรักษ์เทศสูงเนินให้หนองบัวไล่มาห่างๆ หนึ่งต่อสาม และสุดท้ายนาที แป ดสิบแปด บุรีรัมย์มาได้ประตูปิดกล่อง สี่หนึ่ง จากจังหวะที่สุพนัทเหมือนตาพาบอลจากการสวนกลับแล้วจ่ายให้กับอายุมาซิก้าหลุดเข้าไปแปรปิดจ็อบให้ปราสาทสายฟ้าผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศช้าง เอฟ เอ คัพไปลุ้นแชมป์สมัยที่ห้าซอกราวก็จัดทัพจัดเต็มเพื่อตอกย้ำว่าจะเอาทุกถ้วยซึ่งอย่างที่เราเคยคุยกันไปว่าในรายการนี้นะครับบุรีรัมย์จะมีไมคอนให้ใช้งานเพิ่มอีกหนึ่งคนเพราะว่าโควต้าในลีกเนี่ยมันเป็นของดีเกาที่เจ็บจนลืมไปแล้วก็เริ่มเกมบุรีรัมย์เนี่ยได้ประตูเร็วจากจุดโทษที่มีดราม่ากันในโซเชียลซึ่งทีแรกผู้ตัดสินในสนามสรายุทธจากเงินเนี่ยยังลังเลเพราะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เห็นชัดเจนว่ามันอยู่ในกรอบหรือว่านอกกรอบแต่รู้แค่ว่ามันฟาวล์นะครับแล้วก็เป่าไปเรียบร้อยแล้วแต่ไลน์แมนเนี่ยแจ้งว่าเป็นจุดโทษซึ่งพอในรายการนี้ไม่มี วี เอ อาร์ จึงได้แค่ทำใจและก็ดูจากภาพช้านะครับก็ถือว่ามองพลาดไปจริงๆถ้าสกอร์ไม่ขาดคงมีคิดเยอะกันบ้างแต่ต้องยอมรับนะครับว่านี่คือจุดเปลี่ยนเพราะว่าหนองบัวตั้งใจมาอุดยื้อไว้ก่อนมาเสียเร็วก็ต้องปรับแผนคราวนี้ก็เข้าทางบุรีรัมย์ที่เซตบอลใส่แบบสบายแถมวันนี้ใช้งานธีราทรบุญมาทันตำแหน่งมิดฟิลด์ก็มีจังหวะเคลื่อนที่ดีๆและตักบอลแอสซิสต์ให้กับโบนิกิอีกด้วยลงตัวสุดๆสำหรับเกมรุกของบุรีรัมย์ในวันนี้นะครับและต้องชื่นชมผู้เล่นของอิชิทุกคนที่ใส่ใจสู้ทุกลูกไม่ว่าจะเกมรุกเกมรับทั้งที่นำห่างแต่ก็ไม่ผ่อนเกมส่วนหนองบัวจัดตัวมารับเต็มที่แพ็กกลางคู่ทั้งทัศนพงษ์หมวดดารักและก็ปานสิริสุกุณีกะจะลากเกมยืดเยื้อถึงโดนจุดโทษแต่กลายเป็นว่ามาเสียประตูเร็วทำให้วิธีการเล่นต้องเปลี่ยนทันทีสุดท้ายเนี่ยเมื่อเปิดเกมสู้ก็ต้านทานความแข็งแกร่งของเจ้าถิ่นไม่อยู่ทำให้ตกรอบไปอีกรายการหนึ่งก็เป็นว่าหมดลุ้นแล้วก็กลับไปลุยไทยลีกอย่างเดียวครับซึ่งตอนนี้โอกาสรอดตกชั้นก็มีสูงแล้วจากนี้คงจะเป็นการต่อยอดฟอร์มการเล่นและหมุนทดลองตัวนักเตะไทยเพื่อปูทางสู่ฤดูกาลหน้าครับปิดท้ายที่ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่เราส่งเด็ก ยู สิบเก้า เป็นแกนหลักไปแข่งแทนเพราะว่าตัวหลักเต็มรุ่นหลายคนเนี่ยติดโปรแกรมลีกที่กำลังแข่งขันกันเข้มข้นแถมรายการนี้เนี่ยเป็นปฏิทินที่แทรกขึ้นมาใหม่ธรรมดาวางโปรแกรมแบบปกติก็เหนื่อยอยู่แล้วนะครับพอมาจัดลีกแบบข้ามปีก็เหนื่อยในการวางแผนซึ่งฤดูกาลนี้จะเป็นปีสุดท้ายเพราะว่าซีซั่นใหม่เนี่ย เอ เอฟ ซี ปรับโปรแกรมให้เตะข้ามปีแบบที่เราจัดอยู่แล้วแผนงานทีมชาติก็คงจะเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นดังนั้นชุดนี้จึงเหมาะกับแฟนพันธุ์แท้ที่จะเชียร์แล้วเข้าใจสถานการณ์นะครับซึ่งเกมแรกกับสิงคโปร์ซาบาดอร์ไบโรกาเซียกุนซือชาวสเปนก็เลือกใช้งานความใหญ่ของชนภัทรบัวพันธ์จับคู่กับอนุศักดิ์ใจเพชรพี่ใหญ่สุดในทีมที่อายุเต็มโควต้าคนเดียวในรุ่นยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กรวมถึงมิดฟิลด์ก็ใช้งานความขยันของธนวัฒน์ทรายเพชรแล้วก็ธวัชชัยโอชารสแข้งดาวรุ่งไทยลีกจากหนองบัวพิชยะโดยในรายละเอียดเกมก็มีการใช้วริชชูทองที่ไม่ใช่แบ็กธรรมชาติลงมายืนตำแหน่งแบ็กขวาเพื่อปักอยู่เหมือนกับเป็นเซนเตอร์คนที่สามในจังหวะบิวอัพซึ่งนี่เป็นวิธีการที่ซาบ้าเนี่ยใช้มาตั้งแต่ชุด ยู สิบหก ที่เขาทำนะครับแล้วก็เด็กชุดนี้ส่วนใหญ่เนี่ยหลายคนก็คุ้นเคยเคยเล่นด้วยกันมาบ้างก็พอจะเข้าใจคอนเซปต์ของซาบ้าในช่วงระยะเวลาสั้นหลังจากที่มีเวลาเก็บตัวค่อนข้างจะน้อยซึ่งเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นแบ็คขวาธรรมชาติลงเล่นสักเท่าไหร่ในรายการนี้ตามสไตล์ของซาบ้า ส่วนมิดฟิลด์วางสิทธาบุญล่ายืนเป็นหมายเลขหกหน้าแผงหลังคนเดียวแล้วก็ให้ธนวัฒน์สายเพชรกับคัคณะคำยกเดินสูงขึ้นไปเล่นเกมรุกทำให้แดนกลางสิทธาก็รับงานหนักแต่ว่าในเกมนี้เนี่ยเขาเอาอยู่นะครับโดยรูปเกมโดยรวมก็เป็นทีมชาติไทยที่เซตบอลบุกหาจังหวะทำประตูแต่ว่าในช่วงแรกหาโอกาสจบสกอร์ได้น้อยมากก็ต้องชื่นชมคือจังหวะเกมรับแดนบนที่ขึ้นไปเดิน pressing สูงได้ดีตลอดทั้งเกมส่วนแนวรุกนะครับธีรศักดิ์เผยพิมายที่ถือเป็นหัวหอกตัวความหวังเบอร์หนึ่งในทีมเพราะว่ามีประสบการณ์ในการชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่มองโกเลียเกมนี้ก็ทำผลงานได้ดีทั้งการยืนค้ำการเข้าฮอสตามสไตล์ถนัดของเขาส่วนปีกสองข้างอาจจะไม่ได้หวือหวามีการเลี้ยงกินตัวได้เยอะแต่ทำหน้าที่ตามจ็อบนะครับเล่นร่วมกับเพื่อนคอยวิ่งทะลุหลังลายแนวรับของสิงคโปร์เพื่อจ่าย cut back กลับมาตัดแผงหลังตามสูตรแล้วก็ผ่านบอลเข้ากลางได้ดีสุดท้ายเนี่ยไทยเอาชนะไปได้ สามหนึ่ง ทั้งที่โดนนำก่อนด้วยโดยได้ประตูจากธีรศักดิ์เผยพิมายนาที สี่สิบห้า และก็ หกสิบสอง ส่วนอีกลูกมาจากนิพิษพลวงปัญญาส่วนฝั่งสิงคโปร์ที่จัดชุดเฉพาะกิจมีแข้งทั้งอายุ ยี่สิบสาม ปีลงมาถึง ยี่สิบ ปีโดยประมาณนะครับถือว่าทำผลงานได้ต่ำกว่าที่คาดไว้ถึงแม้จะแน่อยู่แล้วว่าไม่ใช่ชุดหลักของ ยู ยี่สิบสาม แต่การเล่นก็ดูเหมือนไม่เคยเล่นร่วมกันมาก่อนยิ่งเจอโควิดเล่นงานก่อนรายการจะเปิดไปถึงเจ็ดรายทัพเมอร์ไลออนก็ดูจะซึมๆไม่แกร่งอย่างที่คิดถ้าจะหาคนที่น่าสนใจก็มีเพียงคนเดียวที่ผมมองเห็นนะครับอิลฮานฟานดี้กองหน้าในวัย ยี่สิบ ปีที่สไตล์การเล่นเนี่ยแทบจะไม่ต่างจากอิกซานฟานดี้พี่ชายของเขาที่อยู่ที่ บีจี ปทุมทั้งจังหวะโหม่งประตูขึ้นนำไทย หนึ่งศูนย์ รวมถึงการปั่นบอลชนคานซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไทยโดนลูกสองอาจจะกลับมาไม่ได้แบบนี้เอาเป็นว่าดูดีแตกต่างจากแข้งสิงคโปร์รายอื่นชัดเจนส่วนสถิตินะครับที่น่าสนใจสิ่งที่เราเห็นกันเลยครับโอกาสยิงของทีมไทยโอเคเยอะกว่าสิงคโปร์นะครับหลังจากช่วงแรกยิงไม่ค่อยได้โอกาสน้อยพอเซตเกมได้เริ่มเหนือกว่าเริ่มมั่นใจจำนวนตัวเลขในการยิงมันก็เยอะขึ้นยิงเข้ากรอบก็ดีนะครับโอกาสยิง สิบสาม ครั้งเข้ากรอบไป ห้า ครั้งทุกอย่างดีกว่าสิงคโปร์หมดเลยนะครับในการบุกแบบ Open Play การจ่ายบอลส่งบอลทั้งหมดเนี่ย สี่ร้อยสามสิบห้า พาสคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำเนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งของสิงคโปร์เนี่ยจ่ายบอลแม่นยำเพียงแค่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนการวางบอลยาวก็ทำได้ดีนะครับคิดอัตราความแม่นยำเนี่ย ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสิงคโปร์ที่เล่น Direct Play เก่งเนี่ยกลายเป็นว่าพวกเขาวางบอลยาวไม่แม่นนะครับอัตราส่วนออกมาเพียงแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็คงต้องดูกันแบบเกมต่อเกมผมเชื่อว่ายังไม่ได้มีอะไรสมบูรณ์แบบนะครับเพราะว่าเราไปด้วยการรวมตัวแบบเฉพาะกิจแล้วก็เก็บตัวกับนักเตะหลายคนที่อาจจะคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เยาวชนแต่วันนี้ฟุตบอลเด็กหลายคนโตขึ้นรับแนวทางจากสโมสรมาก็คงต้องมาปรับ mindset กันใหม่ผลชนะ สามหนึ่ง ทำให้โอกาสเข้ารอบของทีมไทยค่อนข้างสดใสนะครับหลังมีสามแต้มไปแล้วหากมีสักหนึ่งแต้มจากเวียดนามก็น่าจะเข้ารอบทันทีหรืออย่างน้อยนะครับสามคะแนนโอกาสเป็นที่สองที่ดีสุดของทั้งสามสายเนี่ยเข้ารอบรองผมเชื่อว่ามีโอกาสสูงเลยนะครับรายการนี้จะเอาแชมป์กลุ่ม จากสามกลุ่มนะครับรายการนี้มีสามกลุ่มนะครับก็เอาแชมป์กลุ่มเนี่ยสามทีมเข้าไปรอในรอบรองและก็เอาอันดับสองที่ดีที่สุดจากสามกลุ่มเนี่ยเอาแค่ทีมเดียวนะครับก็จะไปรวมเป็นสี่ทีมพอดีไปเล่นในรอบตัดเชือกที่อยากชื่นชมเลยนะครับในมุมมองผมคือผมมองเรื่องของความกล้าของน้องๆก่อนถือว่ากล้าเล่นไม่ตื่นสนามทั้งที่ถูกนำไปก่อนซึ่งหลายคนเนี่ยเป็นระดับ wonderkid ของฟุตบอลเยาวชนไทยที่เป็นบอลนักเรียนแล้วก็ติดทีมชาติมาตั้งแต่ ยู สิบสอง ชุดคว้าแชมป์โตโยต้าที่คุมโดยพี่ตุ๊กเปียพงษ์ผิวอ่อนรวมถึงแชมป์ ยู สิบสาม ในรายการแอสปายของกาตาร์ที่คุมโดยโค้ชวุฒิสราวุฒิสุขแสวงพวกนี้ครับคือกลุ่มที่สร้างมาตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่รากหญ้าเลยนะครับสำหรับชุดนี้ที่โตขึ้นมาก่อนที่ซาวบ้าเนี่ยจะเริ่มมาคุมต่อยอดในช่วง ยู สิบสี่ และก็พาทีมเป็นรองแชมป์อาเซียนคัพในชุด ยู สิบหก ที่แพ้เวียดนามนะครับหลังจากเสมอในเวลาและแพ้จุดโทษไปซึ่งในชุดนั้นเนี่ยเหลือมาถึงสิบเอ็ดตัวจริงวันนี้ทั้งหมดห้าคนด้วยกันถึงแม้ว่าคุณภาพของคู่แข่งในเกมนี้จะยังวัดอะไรไม่ได้มากนักเพราะผมมาดูย้อนหลังเนี่ยเห็นเลยนะครับว่าช่วงครึ่งหลังสิงคโปร์เนี่ยแผ่วลงไปเยอะและที่สำคัญเนี่ยคือพวกเขายังไม่ได้เดินเพรสซิ่งไทยเลยครับทั้งแดนบนและก็แดนกลางทำให้กองหลังของเราเนี่ยมีเวลาคิดและก็ออกบอลได้ง่ายแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องชื่นชมนักเตะทุกคนและก็ทีมงานโค้ชครับที่เอาตัวรอดกับสถานการณ์ที่ตกเป็นรองได้ดีเกมนี้พิสูจน์ความนิ่งเลยครับถือว่าผ่านหากว่ารักษามาตรฐานตรงนี้ได้เกมกับเวียดนามจะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์แล้วว่าน้องๆเนี่ยจะเป็นอนาคตได้ในรูปแบบไหนเพราะเชื่อว่าด้วยศึกศักดิ์ศรีเนี่ยเวียดนามน่าจะเน้นเก็บตัวไว้เจอกับเราแน่เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องเตะกับสิงคโปร์ก่อนทำให้ได้พักน้อยกว่าเราดังนั้นสิ่งที่ช้างศึกจูเนียร์ต้องเตรียมรับมือคือการแก้เพรสซึ่งนัดกับสิงคโปร์สถานการณ์พวกนี้เนี่ยแทบยังไม่เกิดขึ้นเลยครับถ้าผ่านได้รับรองลุ้นยาวๆแต่ถ้าเกิดผ่านไม่ได้มองในแง่ดีก็จะได้เห็นตัวเองว่าในซีเกมเนี่ยจะต้องปรับทัพกันยังไงเพราะเอาจริงๆเนี่ยน่าเสียดายนะครับที่ชุดนี้เราไม่มีนักเตะในเกรดอายุ ยี่สิบสาม ปีมาให้เห็นโครงสร้างบ้างเพราะว่าเอาตรงๆนะครับรายการนี้กดดันยังไม่เท่าไหร่แต่อย่างน้อยยังเอามาลองทีมได้เพราะซีเกมเนี่ยจะกดดันมากกว่านี้แต่ในทางกลับกันเท่าที่ผมทราบมานะครับเวียดนามเองเนี่ยพอเขารู้ว่าหลายๆชาติไม่ได้ส่งตัวหลักกันมาเวียดนามก็อุบไตเหมือนกันครับไม่ได้ส่งชุดซีเกมมาทั้งหมดเพราะหลายคนเนี่ยติดช่วง pre-season ในลีกเวียดนามกำลังจะเปิดพอดีเขาก็เลยจัดชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ที่เตรียมโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ มาใช้ด้วยกระดูกและก็เลเวลไม่น่าห่างกันเยอะครับถือว่าน่าติดตามสำหรับผมนะครับชนะก็คือยิ้มแพ้ก็คือยอมรับไม่มี war กันในเฟซให้เสียสุขภาพจิตเอาเวลาพวกนี้เนี่ยไปแก้ไขทีมให้มันดีขึ้นดีกว่าว่าเราจะต้องปรับจุดไหนใช้ผู้เล่นแบบไหนเพื่อให้เรานั้นมีประสิทธิภาพในทุกๆชุดไม่ใช่ดีเพียงแค่ชุดใหญ่ หัวยอดพีระมิดอย่างเดียวแต่ว่าฐานของเราเนี่ยนะครับไม่สามารถจะนำไปต่อยอดได้วันนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าเราจะทำอะไรได้บ้างกับเด็กชุดนี้แต่ที่สำคัญความจริงจะรออยู่ในเกมต่อไปกับทางเวียดนามนะครับและแน่นอนไม่ว่าจะแพ้ชนะก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าฟุตบอลมันเกิดขึ้นได้ทุกสถานการณ์ไม่ใช่ว่าเราเหนือกว่าเขาทุกมิติเราต้องเจอกันอีกหลายชุดวันนี้เรายิ้มวันพรุ่งนี้เราร้องไห้วันต่อไปเราหัวเราะมันก็มีหลากหลายอารมณ์ขออย่างเดียวนะครับขอให้วิธีการให้ทรงฟุตบอลมันมีมาตรฐานที่มองเห็นถึงการพัฒนาและต่อยอดได้นั่นคือสิ่งที่เราสามารถคาดหวังกับฟุตบอลเยาวชนแต่ว่ารุ่นสิบเก้าปีเริ่มจะมองเห็นถึงการพัฒนาเพื่อความเป็นเลิศแล้วนะครับไม่ใช่เล่นเพื่อที่จะสร้างทัศนคติในการก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพเพราะว่ามันเกินจากรุ่นอายุไปแล้ว mindset ในการสร้างเยาวชนมันเป็นแบบนี้จริงๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับในเกมนัดต่อไปน่าดูเหมือนกันเดี๋ยวติดตามสถานการณ์ได้คิดไซโค้งก็จะนำมารายงานให้ฟังกับการวิเคราะห์เวียดนามแล้วก็ไทยในการเจอกันนัดต่อไปด้วยนะครับและทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้สองช่องทางเหมือนเดิมนะครับ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราแล้วก็ YouTube กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับเพื่อนๆใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามารู้จักช่องของเราและยังไม่ได้ติดตามนะครับจะได้ปิดจ็อบ สองแสน Subscribe ในช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ซึ่งเหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ